Mm-hmm. Uh -huh. จะเป็นอะไรนะคะก็เป็นการน่าเกิดปีศาจออกมาตอนเริ่มตั้งแต่เริ่มเลื่อนผิวนี้มาไปค่ะที่หนึ่งนะคะเริ่มตั้ง